ส่วนเรื่องต่อไปนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับบ้านใครที่อยู่ใกล้ชายทะเล
เออ
ลองเดินแถวริมหาดซิ
ยังไงอะ
นอกจากจะจูงมือกับคู่รักนะลองสอดส่องหน่อยเพื่อจะเจอมุกฮะ
เผื่อเป็นเศรษฐี
มุกเมโลไงเพราะว่ามีสองพี่น้องคู่หนึ่งไงไปเจอมุกเมโลนะฮะแล้วปรากฏว่าตอนนี้มีคนมาขอซื้อจากราคาเม็ดละหนึ่งล้านขยับเป็นห้าล้านตอนนี้บอกว่ามีนักธุรกิจจีนนะขอติดต่อซื้อสิบล้านบาทดูซิราคามันทำไมถึงแพงหน้าตามันเป็นยังไงโอ้เหมือนลูกแก้วดราก้อนบอลที่บ้านเลยน้องเอ๋ยเนี่ยดูสิ
อะไรอย่างงี้ ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ โอ้ โอ้โฮ เออ แต่ก็สวยอยู่นะ สีสวยเลย
เออนี่นะฮะนี่แหละครับคือไข่มุกยักษ์สีส้มขนาดเท่ากับเหรียญห้าบาทนะครับมุกที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือมุกเมโลครับมุกที่หายากที่สุดในโลกแล้วก็มีราคาแพงที่สุดในโลกอีกด้วยครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่านายหัสชัยแล้วก็นายวรชาตินิยมเดชาครับเป็นสองพี่น้องในพื้นที่ตำบลเกาะเพชรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับไปเจอไข่มุกเม็ดนี้เข้านะฮะหลังจากที่ถูกคลื่นซัดมาเกยที่ชายหาดในพื้นที่ตำบลเกาะเพชรครับ
ค่ะ
ซึ่งทางบังหมัดครับเป็นพ่อของผู้ที่พบไข่มุกก็บอกแบบนี้ครับครอบครัวนะฮะมีอาชีพซื้อกุ้งจากบ่อส่งขายตามตลาดมหาชัย
อืม
หลังจากเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ทราบกันดีนะฮะเออก็ได้รับผลกระทบนะฮะ
ค่ะ เออ เนาะ
ก็ต้องมีการปิดตลาดแล้วก็ตรงกับช่วงมรสุมที่ตอนนี้มีคลื่นแรง
อา
ซัดเข้าฝั่งพอมันมีคลื่นซัดเข้ามาครับนอกจากเศษขยะเศษอวนเศษเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆนะฮะมันลอยเข้ามาแล้วบางครั้งมันยังมีของมีค่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ้าว
เออซัดเข้ามาเกยชายหาดอีกด้วยนะครับและเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับ
ค่ะ
ลูกชายก็ออกไปเดินตามชายหาดเนี่ยลองไปตรวจสอบหน่อยดิเผื่อจะได้ของมีคงมีค่าอะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
แล้วไปพบฮะทุ่นพลาสติกนะฮะซึ่งมีหอยต่างๆอ่านี่ฮะทุ่นอันนี้นะเกาะอยู่และก็มีหอยมุกนะฮะตกอยู่บริเวณพื้นทรายถึงสามตัวด้วยกันก็เลยเก็บกลับมาที่บ้านเพื่อจะเอาเนี่ยฮะแกะเปลือกหอยเนี่ยมาประดับกรงนกที่เลี้ยงไว้แต่เมื่อแกะเปลือกหอยทั้งสามตัวพบว่าหอยตัวใหญ่ที่สุดฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีลูกแก้วสีส้มอยู่เออตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นไข่มุกจนเคยเห็นคลิปข่าวนะฮะเรื่องของมุกเมโลครับที่เคยมีการประมูลที่ฮ่องกงขนาด
อืม
ยี่สิบ กรัมอันนั้นก็มูลค่าสูง แปดสิบหก ล้านบาทนะครับเห็นข่าวแบบนี้ทราบข่าวแบบนี้โอ้โหตอนนี้ละทนุถนอมก็ค่อยจับเบาๆฮะกลัวกลัวมุกตกพื้นมันจะแตกนะฮะนี่นะฮะซึ่งก็เลยหยิบมุกชิ้นนี้นะฮะไปให้ร้านทองช่วยตรวจสอบหน่อยนะครับปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ร้านทองก็มีการตรวจสอบครับพบว่ามุกเม็ดนี้มีน้ำหนัก
ค่ะ เออ
เจ็ดจุดหก กรัมถ้าเทียบกับเพชรเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด กรัตเป็นไงน้องเอ๋ย
โอ้โฮ เม็ดใหญ่เลยทีเดียว
ราคามันต้องหลายล้านทีเดียวนะครับจากนั้นพอเป็นข่าวในพื้นที่ครับก็มีนักธุรกิจนะฮะในพื้นที่จังหวัดพังงามาสองคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ทราบข่าวมาขอซื้อ
อา
คนแรกบอกว่าเอาไปเลยหนึ่งล้าน
ค่ะ
ขายไหมก็ไม่ขายนะครับคนที่สองบอกแบบนี้ให้ห้าล้านแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยยังไม่ขายเพราะเชื่อว่าเอ๊ะราคาเนี่ยมันน่าจะสูงกว่านี้เพราะเคยทราบมาเม็ดนั้นโอ้โหแปดสิบหกล้านบาทใช่ไหมฮะ
เออ ค่ะ อืม
ล่าสุดก็มีผู้พิพากษาฮะติดต่อมานะฮะบอกว่าเนี่ยจะมานักธุรกิจจีนเนี่ยมาตรวจสอบว่าเป็นมุกเมโลจริงหรือไม่อย่างไรครับหากจริงนะก็จะให้ราคาสูงนะครับแต่ตอนนี้นักธุรกิจจีนเนี่ยยังเดินทางมาดูไม่ได้นะฮะเพราะว่าต้องผ่านการคัดกรองในการเข้าประเทศไทยแต่เขาก็บอกนะแบบเกินเรื่องราคาเลยนะถ้านักธุรกิจจีนเนี่ยอาจจะให้สิบล้านน้องเอ๋ย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อันก็ต้องรอนะ ให้กลับมาให้มาเมืองไทยให้ได้ก่อนแล้วกัน
เออ พี่ก็มีนะพี่ก็พยายามดูว่าที่บ้านมันใช่มุกเมโลเปล่า
ยังไงคะ เมโลไหม น่าจะเป็นมุกไมโลแทน
ไม่ ไมโลนี่ฮะกินสองแก้วอิ่มเลยฮะไม่ใช่ฮะเป็นลูกแก้วโรงแรมน้องเอ๋ยเออ
รอ เออ รอดูกันต่อไปว่าจะขายได้ที่เท่าไหร่นะคะ